ตอนแรกเท่าไหร่อะต่อชิ้นนะ
โอ้ร้อยสองร้อยมั้ง
อืมกลายเป็นชิ้นละเจ็ดแปดร้อย
อรุณสวัสดิ์ปาปิรัตอรุณสวัสดิ์
โอเค
ทุกคนอยากจะกินสปาเกตตี้กับฉันไหม
สวัสดี ไม่
สปาเกตตี้อะไร
โอ้จดหมายใหม่
ข้างข่าว
อะไรโอเคข่าวไลน์ให้เมนูอาหารใหม่แล้วอาหารสตีฟซุป
เออ
โอ้มีต่อด้วย อะไรอะ แนะนำบางอย่างหึ โอเคลุงนายกบอกว่า อะไรเนี่ย ต้องการที่จะอยู่ที่เมืองนี้แล้วก็ อ๋อแต่เรื่องแต่งงานต้องการอ๋อนี่ไง mermaid pendant
เตรียมน้ำไปก่อนดีกว่า
อ๋อ ฮะ
อ่ะนี่คุณกิฟต์อัปเกรด
อ๋อ
ฝ
ฮะ
คอกวัวต่อเลยเหรอ
อืมจะได้ซื้อตัวต่อไปไง
โอ้โห
ทำไมต้องใช้หมูนะ
อ๋ออย่างนี้ดิ
มีเดอะบาร์เดี๋ยวอ่ะอ่ะ
มันต้องทำหมูให้เร็วที่สุดอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวนะครู
อาจจะ
อาจจะอะไร
เป็นนี้ส่งจดหมายเชิญมา
จะไปไหนเหรอ
เชิญมา
เชิญไปบ่อน้ำ
เดินไปบ่อน้ำ
เออ
เออ
กระพริบตาปิบ
รีบตาม
เดี๋ยวเราเราไปขุด
ถึงเวลาแล้ว
เราไปขุดเหมืองต่อกันนะเกมนี้
นี่คุณไปคืนไหนกี่โมง
ยังไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่รีบไปกัน
ยังไม่รู้เลยนะ
<laughs> ไว้ตอนไหนที่มีช่วงเวลาที่อุ๊ยโอเคไม่เสร็จนะ
คุณนิว คุณนิวมีคุณนิวไม่รู้หรอว่ามันจะมีปาปารัสซี่ไปตาม
รู้แหละรู้รู้สึกได้
ปาปาลัสซี่เลยนะ
รู้สึกได้
ไหนล่ะ
โอเคได้โยเจมมาแล้วคุณกิฟต์ เฮ้ยได้ตุ๊กตาแปลกๆด้วยเป็น artifact ด้วยนะ
ไว้ช่วงไหนที่ไม่ค่อยมีเว้นค่อยไปแล้วกัน
ได้จดหมายมากันแฮะอันนี้จดหมายสูตรอาหาร
จดหมายสูตรอาหารจากโซล่าด้วยรักและผูกพัน ปาปาลัสซี่ชื่อเกปิรุ
อะไรเหรองู
ขอเอาพวก
เรารู้ว่าเธอแน่นอนเลย
อ่าโน้ต โน้ตที่เลขเดียวกันมาอ่านดีกว่า จะได้ปลดล็อกอะไรด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอ่านพร้อมกันนี่ก็ได้นะ
อ่าพร้อมกันเหรองั้นรอให้มันครบสี่เลยแล้วกัน
โอเคสวัสดีเพนนี
ไม่ใช่ถึงว่าถ้าเกิดจะจะอ่านบางอันนะ
เดี๋ยวดูเพนนีก่อนหัวใจเพนนีเป็นไงบ้าง
อืม
สี่ก็ได้อ่ะลองดู
ประเด็นคืออยากจะอ่ะ
โอเคใกล้แล้วใกล้แล้ว
อยากจะอ่านนี่
เออถ้าจะทำซาซิมิทำได้แล้วนะ
ทำได้แล้วนะ
อ๋อใช่เมนูอาหารนะ
เห็นแล้วในครัวในครัวบ้านคุณนี่พร้อมแล้วเนี่ย
งั้นก็ถือเวลาตกปลามาดองไว้เยอะๆจะได้ทำซาชิมิ
ใช่ถ้าปลาไม่พอก็ไปเอาในหน้าหน้ากล่องหน้าบ้านเรามีอยู่
ตัวจะอ่านได้ไหมเดี๋ยวจะได้ไปอ่านด้วย
Donate
อันไหน
รอ
Missionary
รอได้เยอะกว่านี้ก็ได้คุณนิว
โอเคโอเค
โอเค Donate Missionary
แต่ว่า ได้เบ็ดได้เบ็ดกับเหยื่อแบบใหม่นี่หวังว่ามันจะช่วยทำให้ได้ ปลาปักเป้ามาเร็วๆนะ
ปลาปักเป้า
แต่ลองขายซาซิมิหนึ่งอันนะอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่
อืมแล้วทีนี้ทำไงอะ
เอาปลาไปใส่ใน ในในใน อะไรนะ
สวัสดีโซล่า
ไหนมี
ใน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 ตู้เย็น
เอาปลาไปใส่ใน ตู้เย็น
อ่ะ
ปลาใส่ในตู้
แล้วก็ไปที่
ก็ได้เดี๋ยว
เย็นแล้วมันจะ
ที่ที่ครัวค่ะ
อ๋อ อ๋อเลือกเมนูอ๋อเนี่ย
ตาไปใส่ในตู้เย็นเนี่ย
เอ
ดูนะ
สุดยอดมาก
อ
อ๋อถ้ารู้เสร็จรู้เมนูอาหารก็สามารถที่จะดูว่าทำได้ไงบ้างแล้วก็เพิ่มอะไรฮะ
นะครับผมเอ้ยคอกวัวเสร็จแล้วใช่ปะงั้นจะทำขั้นต่อไปเลยนะ
อ๋อ
ใช่
เพราะว่าต้องรีบซื้อหมูอ่ะ
เนี่ยซาซิมิอ๋อ
ได้ได้
ใคร
โอเค
ได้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 
ใครสนใจจะไปซื้อแกะหรืออะไรเพิ่มไหม
จะเลือกคูณนะ
ไม่อะ
มันไม่มีอะนะกู
มันไม่มีเลยนะเนี่ยผมมีอันเนี้ยคุณดิว
เอามาขอ
อ่ามันต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
ให้เปลี่ยนกับ
เอาอะไรมาในบ้านคุณดิวอันหนึ่ง
ดู <laughs> ผมดูดูผมเรา
เดี๋ยวนะผม นะ เหมือนกันเลย
โอ้โหผมสุดยอดมากครับ
แม่บนหัวเลย
ทำไมอ่ะ
อืม
ผมเรายาวๆอยู่หด
หดเฉยผมหดได้หดได้ยึดได้แน่เลย
ไม่น่ารัก ไม่น่ารักเอาออก
ไม่น่ารัก
อืม
ด้วยนะประเด็น
รอ quest ไหนที่ได้ครบสี่อันไหม
ได้ได้ครับ คุณครู
ครับ
แลกกัน
แลกอะไรอะ
แลกกัน
เดี๋ยวเอาไปให้แปะหลังห้องคุณครูไว้
เอ๋
อยู่ไหนคุณครูไหน
ผมอยู่เนี่ยอยู่บ้านคุณกิฟต์เนี่ยกำลังดูอยู่ว่าจะอะไรยังไงบ้าง
ตัวละครเรามีเหมือนเดินเดินเดินอยู่แล้วสะดุด
เอาว่าผมจะวางอะนะ
เออ ไหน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 
พอดีด้านนี้มาไม่ใช้
ไหน
เนี่ย
โอ้โห อ่ะผมเอาให้คุณดิว
อ่ะล็อก
ผมเอาไปให้ในบ้านคุณดิว
ขอบคุณครับ
เที่ยงเปิดเที่ยง
จะเอาไว้ไว้ข้างนอกหรือไว้ข้างในครับคุณดิว
ข้างไหน
โอ้จะวางยังไง
<laughs> วางวางไปนั่นแหละ
โอ้
วางวางไป
เยอะชิบหาย
<laughs> อยู่ไหนก็อยู่ได้
อีกเดี๋ยวก็อยู่ได้ก็ไป
อืมอะไรเหรอคืออะไรเหรอ
แต่คุณ
แลคคูนไงแลคคูนอีกตัวหนึ่ง
เยอะแยะ
เราจะไปขึ้นรถรางเดี๋ยวก็ไปขึ้นรถเมล์
ลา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 
คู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 โอเค
เย้ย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 
เราต้องการแครอทหิมะ
เรามีอยู่แล้วอันหนึ่ง
ไอ้สโนยานนะ
ใช่ค่ะ
ผมมีสองอัน
มีอยู่อันหนึ่งครับผม
เลิศมากเลยแต่ละคน
ไปแล้วผมไปขุดหาแร่ดีกว่า
ไม่ทำอะไรอ่ะ
ป่านนี้ปัก
อ๋อเราจะเอามาทำเมล็ดฤดูหนาวค่ะไปปลูกเอาตะอะ
อ๋อ
อย่างนี้เอง
เกิดอะไรขึ้น
ป่านนี้ปลา
โรบินไม่อยู่
เป็นไร
ปักเป้าก็ยังไม่
เราจะมาอัปเกรดโรบิน
โผล่มา
อ๋อโรบินไม่อยู่
อ้าว เอาแซบบี้ทำอะไรอยู่เหรอ เลยดูช่องกิบปุริอยู่
เดี๋ยว
อ๋อ
ดูดราม่า
เออดับ
ดูดราม่า
เอามาเฉย
<laughs>
ดูแท็กซี่
ดูแท็กซี่
โอเค
ส่งรถครับ
อ๋อส่งรถเดี๋ยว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 ใช่เลย
เรากำลังอยู่แล้วค่อยกลับมาใหม่หรืออยู่รออยู่รอ นั่งดูดิเซบี้ดูกิบปุริเป็นยังไงมั่งดู
กิ๊บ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 บุร
โอเคดูกิบปุริจบแล้ว
ี โอ้โหจบจากไวเลย
มาคุยกับกิบปุริตัวจริงมั่งแต่ทำไมไม่คุยกับตัวจริงอะไปคุยไปดูอะไรในเกมในในในนั้น
โอ้โห
ตัวจริงมีสองตัว
ตัวจริงมีสองตัววะ
สองตัวฮะ
ตัวจริงแยกร่างได้
อ่ะอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่ที่อะไรนะ <laughs> อีกตัวหนึ่งแกะสลักไม้อยู่
อีกตัวหนึ่งทำฟาร์มอยู่
ฮะ
อ้าวไม่ได้ใส่หมอดคิปุริไว้ให้ตัวนั้นอยู่เหรอ
อ๋อผมเปล่า
โซลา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 โซลาเก
อ๋อรีอาร์ด้วย
อืม
เฮ้ย
กำลังคุยกับแซบบี้อยู่เขาคอมเมนต์มาบอกว่าเนี่ยเบื่อคลิปเกมอย่าดูคลิป vlog
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าดูคลิปดราม่า
โอ้ย
คลิปรีบน
กิบริบทเลยนะ
อะไรวะ
อย่ากับปลาน้อยอย่าไอปลาครับพิษปลา
ดุดันมากเลยฮะงานโหดมาก
<laughs>
อืมแม่บอกเดินมาบอกว่าดูแต่ดราม่าไม่ดีดู
เนี่ยเบ็ดดูดูสาวนะเนี่ย
แค่คลิปเกมมั่ง
ยังไง
ตาดู
ดูเลยว่าไม่
ก็ยัง
Stardew เนี่ยดูให้เยอะ
ดีดูคลิปเกมบ้างเลย Stardew ก็ไป
ๆเห็นว่ายังไงใช่ใช่ใช่ควรจะดูคลิป Stardew เยอะ
สงสัยมันจะว่าเอา เอา เอามันไปขายเอาไอ้ปลาคาร์ฟพิษไปขายนี่มันจะได้เงินดีเหรอ
ๆตอบอะไร
พวกเองต้องตายตัวจะฆ่าพวกเองด้วยปืนอวกาศ
ไป
จริงๆผมว่ามันมีปลาตัวเนี้ยได้เงินดีสุดคุณนิว
ปลา
และตก
ผมไม่ได้หาปลา
อะไร
และตก
ขายผมหาปลาไปให้เปสาว
อ๋อ
อ๋อ
ทำแล้วทำไมไปตรงนั้นล่ะครับ
หาปลาไว้เปย์สาว
ก็แซนฟิตเป็นของรักของคนนี้
<chuckles>
อ๋อ
เออ
แฟนฟิตเหรอ
ใช่
มันเพชรนีอะนะ
เลิฟอ่ะ ใช่
โอ้
ขั้นเดียวกับเพชรอ่ะ
ท่านเดียวกับเพชรเลยแหละ
ทำไมถึงชอบปลาแปลกๆ <chuckles> ไม่เป็นของละ
นางอาจจะเอาไว้แทะเล่น
ฮะ
สวัสดีสลามสีดำ
สตันเลยตู
ติดตันยาวๆไปโซล่าจัง
อืม
ออง ตื้อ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 
เราละเศร้าเลยอุ๊ยอุ๊ยลืมลืมลืม ขึ้นบนไปซ้าย
ที่มีแผนการจะซื้ออะไรต่อบ้าง
สลาม
ก็จะเอาคอกวัวค่ะ
คอกวัว แล้วมีม้าไหม
ยังไม่ได้ทำเลยนะ
เออ
จะให้ทำไหมคะแต่ม้าขี่ได้ทีละคนนะคะ
มานี่ต้องทำข้อ
เพราะว่าถ้าขี่หลายๆคนแล้วมันจะบั๊ก
บาร์ก
อ๋อ
เราเคยบั๊กแล้วเงิบเลยม้างอกมาสี่ตัวเลยแล้วเกม
บัก แล้วไม่ดีอ่ะ
นายแยกร่างได้
มันก็ค้างนอนไม่ได้
อืม
หายเพราะงั้นบางทีเราอาจ
น้ำตาจะไหล
บางทีเราอาจจะไม่ได้ซื้อม้ามาในภาคนี้ก็ได้
ไม่แน่อาจจะอัปเดตใหม่อาจจะหายแล้วปะ
เป็นไปได้เป็นไปได้
ก็อาจจะเป็นไปได้
เพราะถ้า
แต่ก็อาจจะเป็นไปไม่ได้
อะไรที่เป็นไปได้มักจะ
เออ
เขา
จะลอง
เป็นไปไม่
พัฒนาหมด
ดูก็ได้
ได้
แล้ว
เออเรากลับบ้านก่อนดีกว่า
พัฒนาแล้วเนี่ย ถึงเขาออกที่แท้จริงแล้ว
ม้าผิดชีวิตเปลี่ยน
<laughs> อะไรมาผิดชีวิตเปลี่ยนว่างง
เอาก็คิดผิดชีวิตเปลี่ยนไงแต่อันนี้เป็นม้าผิดชีวิตเปลี่ยน
อ๋อ
ก็คือแบบไม่สามารถทำอะไรได้ไง พอค้างขนาดนั้นก็หนักหน่วงเลย เอ้
เออ
ย มีอะไรให้เราหาบ้างไหมเนี่ย
ฝากเอาแครอทหรือเอาพืชผักที่เจอในฤดูนี้เอาไปใส่ในกล่องที่บ้านด้วยนะครับ
กล่องสีอะไรครับ
นั่นแหละสิกล่องสีอะไร
กล่องสีน้ำตาลน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มนั่นแหละ
อืม
ถนนตันเข้ม
ซื้อเมนูอาหารกันนะ
เฮ้ยคุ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 ยมาคุยคุยมา
โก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 
ตาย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 
เดิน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 
คุยคุย
อืม
ตาวไป มหากาพย์โคตรดาร์คเวเดอร์จริงๆ
โอ้โหอีกแล้ว
ไปละกินละงับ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 
อ่ะ ลุงแกไม่ค่อย
เออเอออีกแล้ว
เอออาอาจารย์อาจารย์โซล่าไม่ค่อยชอบปลาซาซิมิเหรอ
เขาตกปลาทุกวันอยู่แล้วเลยไม่ค่อยชอบแต่เขาชอบปลิงทะเล
ชอบปลาสองสามตัว
ปิงทะเลด้วยนะ
ใช่ใช่ตัวเหลืองๆอ่ะ
ไอตัวเหลืองๆนั่นแหละ
ไอ้ cucumber อ่ะ sea cucumber
เขาตกไม่ค่อยได้หรือไงปิงทะเลยังไม่ชอบ
อืมมั้ง
ประเด็นคือชอบอะไรที่ตัวเองตกไม่ได้มากันเถอะหรือหายากหรืออะไรอย่างเงี้ย
เราเองก็ตอบเรื่องนี้ไม่ได้ <laughs> งงเหมือนกันทำไมถึงชอบปลิง
แกเป็นศิษย์
โอ้
ทะเล
ลุงทำไมแกไม่ถามลุง
ได้เข็ดโน้ตห้า
ปลิงทะเลรู้สึกมันเป็นพิษหรือเปล่าวะหรือว่าเขาเอาไปเลี้ยง
พิษพิษพิษลบแปดสิบ
เขาน่าจะเอาไปเลี้ยง
แดกไม่ได้
เขาอาจจะแค้นใครอยู่อะแค้นคุณครูอะไรเงี้ยอาจจะมาฆ่า
มากกว่า
แค้นผมจะเอามาสาบส่งหรือไงเราปะโท
ขอนอนก่อนละขอ ราตรีสวัสดิ์มาเป็นรัฐ
รีบ
ราตรี
แล้ว
นอนจัง
สวัสดิ์
โซล่าน่ะมีนี่ยังอะ
มงคล
เหมือนกับตุ๊กตาคุณใส
เดี๋ยวมันอาถรรพ์ ใช่ใส่ไปนี่เดี๋ยวใครอาจจะมี
มีคุณครูขึ้นมาแล้วเอาเอาเข็มแทงกันคุณครูโดนโดนเข็ม
อาจจะท้องเสียได้
อรุณสวัสดิ์ทุกคน
แทงไปด้วย
เงอะ
ตัวทิ่มแทงด้วยนะ
วันนี้ฉันทำสปาเกตตี้สุดพิเศษไว้ทุกคนนี่ไง
โดนเข็มแทงไง
เออ ไม่
สปาเกตตี้อะไรปะเปรัตอ่าสปาเกตตี้ตุ๊กตาเนี่ยวันนี้ฉันเจอมันขายฉันก็เลยซื้อมาทำสปาเกตตี้
อืม เดี๋ยวนะ
ตีตุ๊กตา
เออ เจ็ดเคเจอมันขายเนี่ยใช่ไหมล่ะ
เอามาไปทิ้ง
เอามันไปเผาเลยนะถ้าเจอแบบนั้นเอามันไปเผาทิ้งเลยนะสปาเกตตี้
อุ้ยอะไร
ของมาให้ทุกคนฮะ
ตุ๊กตาเนี่ย
แป้งเหรออ๋อนี่ไว้ทำอะไรนะขายอ๋อให้ของไง
เอาเอาไว้ให้ทุกคนในหมู่บ้านยกเว้นปีแอร์ได้หมดเลย
เนี่ยผมมีเนี่ย goldfish อ่ะคุณเดียวดูดิ
โอเค ตก
ดูปลา
นี่ผมหมดแล้วถ้าเกิดเวลาไปฆ่าผีได้กดปิด
อ่ะครูเราเอาให้ด้วยอ่ะ
เอ๊ะนะ
ดูเราเราเราเอาเอาปลาไหมเอาปลาไหมเก็บไว้
เก็บไปเถอะ
เก็บไปเหอะเลย
เก็บไป
เก็บความหวังดีของคุณครูไปเถอะ
ทุเรศมากถ้าพูดอย่างนี้ คราวหลังผมจะไปหาโคให้แล้ว
อืม
โอ้
ตากตำทำมาตั้งนาน ลำบากลำบน
คราวหลังผมจะไม่หาโคให้แล้วผมจะหาถาด
เอ๊ะโซล่าไม่มีไปตู้ไปรษณีย์หน้าบ้านเหรอ
เออคราวหลังจะไปหาโคหาฐานให้แทน
ไม่มี
นายเป็นลูกมีน้อยเหรอวะเนี่ย
ไม่ได้ครับเออ
เราคาบให้ทุกคนเราลืมคาบให้นายโทษที
จ้า
นายมันไอ้หน้าตูด
ใช่แล้วอะโซล่าเราเอา ข้าวโพดใส่ไว้ที่บ้านนายนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้อง
ยี่สิบคนละแบ่งคนละยี่สิบ
ทำแบบว่ากระจัดกระจายความเสี่ยง
ข้าวโพด
ให้กับทุกคน
โอ้วันนี้วันเกิดเซบาสเตียน
ข้าวโพดแผ่นอ่ะ
อืมได้ซาชิมิมาแล้ว
มันเกิดเซบาสเตียนด้วย
อะไร
เออเอาซาซิมิไปให้เซบาสเตียนค่ะ
นะ ลามแปดตัว
คุณยายครับ
อาจิมิเหรอ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
เอาจิมิทำทำไม่ยัง
บุคคลที่ออกจาก บุคคลที่ออกจากห้องยากที่สุดจะได้เจอหน้า
ทำแล้วเนี่ย
ไปไหนอะ
กันไหมวันนี้
นี่คงเราไว้ในกล่องนี่คงนะ
โอเค
ของหน้าบ้าน ตู้ไปรษณีย์
ไม่เป็นไรนะขอบใจมาก
ของครูล่ะของครูล่ะ
ตู้ไปรษณีย์
ผมอะไรฮะ
ครูจะเอาไหมหรือให้เราไปให้หรือจะให้คงจะมาเอา
เอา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 ดิเอากับคุณเนี่ย
โอเค
มาเนี่ยซาซิมิ
ดิ quest ประจำวันวันนี้ตีสลามแดงแปดตัวได้
อยู่ไหน
ใช่เหมือนกันเลย
สลามแดงแปดตัวด้วยเหรอ
อยู่ยากยากจะเจอที่ไหน
ไม่รู้ไม่สนละไปละหาเซบาสตีคุณครูคุณครูอยู่ไหนนะ
ตีสลามแดงแปดตัว อยู่ตรงหน้าศาลากลาง
เจอกันที่บ้าน
เพชรคุณพูดกันรู้
แคบี้ เจอกัน
วิ่ง
บ้าน
ที่บ้านหน้าบ้านเซบเซบาสเตียนะ
วิ่งไปแล้ว
อ่าเจอกันที่หน้าบ้านเซบาสเตียน
เจะตัวตื่นหรือยังถามจริง
ถึงมาตื่นแล้วขึ้นไม่ให้ถึง
ตื่นเลย
เจอ
เตียงเลย
เจออีเวนต์เซบาสเตียนเฉยเลย
เจอได้ฮะเอาเรื่องเว้ย
แล้วตื่นแล้ว
กำลังพิมพ์เมลอะไรอยู่เซบาส
กำลังไม่เขากำลังดูช่องกิบุริอยู่
อืม
ล่ะ
จ้า
โอ้โหดูช่องเดียวได้นะโคตรลำเอียง
ขอเวลาอีกห้านาที เออ
เอามาแล้วมาแล้ว ถึงหน้าบ้านแล้ว เอาเจออีเวนต์พอดี
อ่ะรอก็ได้
เจออีเวนต์มารู้เฉย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเกมนี้ อ่ะ
เสร็จยัง
สวัสดีนะเธอ
เขายังหลับอยู่เลยนะโซล่านายคุยกับเขาได้ไงวะเขา
โทษทีนะที่นอนไปหน่อย
หลับ
หลับอยู่นะ
ฉันอีเวนต์ฉันเป็นอีเวนต์นะเห็นเขาพิมพ์คอมอยู่เนี่ย
เออสุดท้ายก็เป็นอีเวนต์มารู้เนี่ย
โซล่าเห็นเราไหม
โอ้โห
กำลังเอาหัวไม้ไปจูบมารู้เนี่ย
อ่ะเห็นดิ ไปนอนเตียงเขาอีกโอ้โห
โอ้โหโหดเหี้ยมมาก
เหมือนเจอดอกคอคัด
จิตใจโหดเหี้ยมมาก
ครูรีบๆเจ้าอีเวนต์มารู้รีบลงมาดูเรา
นายน่านายน่าจะออกไปดูนายน่าจะออกไปข้างนอกบ้านนะเออ
ได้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 
เอาผิดทางอีกแล้ว
อ้าวเขาไปไหนแล้วน่ะ
อย่ามัวแต่ดูช่องกิปุ
โอ้ ย
ถ้าเนี่ยถ้า ถ้าแต่ละคนไม่เห็นอีเวนต์อ้าวไม่ทันละเฮ้ย
อย่ามัวแต่ดูช่องกิปุรี่อยู่เลยออกไปสูดอากาศภายนอกบ้านเดี๋ยว
เดี๋ยว
อ้าวมารู้มารู้กลับเข้ามาแล้วอ่ะมารู้เลยกลับเข้ามาแล้วอ่ะ
ไหนวะห้องเสียนเอาอยู่ข้างล่าง
อ้าวคุณดิวคุณดิวเดินมาพอดีโอ้โห
อ้าวโดน
คุณดิวไปทางนู้นแล้ว
เมินเมิน
โดนโดนแม่ไล่แล้วเนี่ยตอนนี้
โดนแม่ไล่เลยนะ
ผมไม่สามารถที่จะคุยกับเขาได้คุณกิฟอยู่ในเตียงเดี๋ยวเตียง
เซบาสเตียนออกไป
ออกให้ตรง ออกเมื่อไหร่ครับ
เซบาสเตียน
เดี๋ยวคุณดิวคุณดิว
เดี๋ยวยังคุยอีเวนต์ไม่
ครูรออยู่
มาอยู่ในเรื่องนี้
จบอีก
ข้างนอกนะ
ได้แหละครับ คุณดิวมาอยู่ในประเด็นนี้ได้แหละฮะโอ้โหคราวนี้อยู่ในประเด็นนี้ได้
จะกดวางระเบิดทันนี้จังไม่มีระเบิด
โอ้โหโอ้โหที่นี่ระเบิดก็มาใจเย็นฮะ
อะไรอ่ะ
โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อาชีพเมนต์บางอย่าง
มาลิมารู้มารู้รู้ดิ
ไหนเกมนี้ไหนไหนเกมนี้ของของที่จะให้เซบาสเตียน
อ๋อเออใช่ อ่ะ อ่ะพอ
อืมพิมพ์
ขอบคุณมากครับ
ยันเล่นคอมต่อไป
ยังเล่นคอมอยู่เลยลงไม่ได้อะผมลงไม่ได้ผมไม่เก่งพอ
ผมไม่เก่งพอ
เหมือนกันปะ
เออ
เขายังเล่นคอมอยู่เลยครับคุณเดียว
มา
ดูแล้ว
เอาไป จะมีเว้นต่อเลยไหมเนี่ย
ฝากไว้ฝากไว้
อืม
ไม่น่ามั้ง
หน้าบ้านนะ
ออกไปหน้าบ้านได้นะ
เซบาสเตียนตอนนี้หัวใจได้ห้า
ฝากไว้แบบกับคนอื่น
ฝากไว้ด้วยแหละครับฝากเอาไว้ในกายเธอหรือเปล่า
ดาให้ได้ห้าดวงแล้ว
ยืนรอตรงนี้แหละเผื่อจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
โอเคไม่มีเว้นต่อ
ยังเล่นอยู่เลยนะโอ้โหพิมพ์พิมพ์พิมพ์สนุกใหญ่อ่ะ
นี่แหละดีแหละ
เอ้ย
ในที่สุดก็หลังจากที่ได้ซาชิมิมานี่ก็ได้ของให้ของขวัญทุกๆคนสักที
อ๋ออย่างนี้เด็กฉันนี่ไล่ให้คุกกี้เลยฟอจูนคุกกี้
แล้วก็เจออีเวนต์เดี๋ยวนะเซบาสเตียนเมื่อกี้เองยัง แกยัง พิมพ์คอมพิวเตอร์อยู่เลยแกออกมา แกออก
สวัสดี
หืม
มาซ่อม
เกมวันนี้
แกออกมาซ่อมจักรยานแล้วเหรอ
โอ้ my god มีช่องต่อไปที่ต้องซื้อเออ
เท่าไหร่ใบเท่าไหร่
โอ้
เออ ก็เห็นเพราะยังไงก็ต้องซื้ออยู่ดี
เห็นแล้วเพลียเห็นแล้วละเหี่ยหัวใจ
เอ๊ะ
เอ้ย
โอ้โหมีการ
สวัสดีครับ
มีการคุยถึงความหลังด้วย
โอ้โห
เดี๋ยวเพิ่งขอสมาธิ
รอสมาธิเลย
เออ ต้องได้ต้องได้
เซบาสเตียน <laughs> แกใช้วิชาอะไรแกถึงวาร์ปจากคอมพิวเตอร์มาอยู่ตรง
โอเค
มันโหดกว่าด็อกเตอร์เซ็งอยู่เนี่ย
คือ
คุณครูคุณครู
ครับ
ออกยัง
อ่ะยังไม่ออกเลยครับ
โอ้
โอเคออกมาบอกด้วย
ได้ครับ ผมยืนเฝ้าหน้าประตูแล้วแหละ
ฟังดูไม่เลวนะ
ตกปลารอแล้ว
ผมยืนเฝ้ารอหน้าประตูป่านนี้มันจะไม่ออกมาเลย โอ้โหถ้าทางจะเสพติดหนักมาก
มันจะออกมาไหมวันนี้
ผมยืนรอแล้ว ไม่ออกผมว่ายืนเฝ้าหน้าประตูเนี่ยยืนกดดัน
เลิกเล่นเฟซแล้วทีนี้
โอ้โหเงินหายหวบ
เซบาสเตียน
ยืนกดดันหน้าประตู
อุ๊ยอ้าว เซบาสเตียนทำอะไรอ่ะ อ๋อฉันกำลังซ่อมซาเล้งอยู่
ซ่อมซาเล้งด้วยนะ
เหมือนกันเลย
อะซาเล้งเหรอซาเล้งคืออะไรอ่ะอ๋อซาเล้งคือรถสามล้อยังไงล่ะ
ก็มอไซค์อะแหละ
เออ
มอไซค์พ่วงนะมันคือมอไซค์พ่วงอย่างที่โซล่าตะโกนบอกอ่ะอ๋อแล้วโซล่าอยู่ไหนได้ยินเสียงมันไม่เห็นตัวโซ
มอไซค์ตกลง อ๋อ
มันไม่ใช่มอไซค์พ่วง
โซล่าอยู่ในท้อง อยู่ในท้องฉันเองแหละฉันกินเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวโซล่าจะกินเข้าไปแล้วเนี่ยโหดเหี้ยมมาก
เดี๋ยวนะ โอ้เทียบกับหือลือที่สุด ไอ้ตกได้ปลาประหลาดประหลาด
ไอ้สาวมันออกมายัง
<laughs> ปลาแล้ววะเนี่ย
โอ้ย
รีคอ
ปลาบ้า
ไป
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเซบาสเตียนลุกแล้ว
รอแป๊บนึงเดี๋ยวฉันจะย่อยโซล่าออกมา
โอเคโอเค
อ่าได้
สำรองโซล่า ลำไส้ อ๋อดีมากเลยเซบาสเตียน เนี่ยวันหลังฉันจะพาเธอลงไปกินเนื้อโซล่านะขับไปไกลๆแล้วไป
เซบาสเตียนลุกแล้วแต่ยังยังไม่ยังไม่ออกมา
เป็น
เล่น
จากอีก
มนุษย์กินคนนะ
กินเนื้อโซล่าเดี๋ยวนะ ตัวอะไรทำไมมายืนบังอยู่ตรงนั้น เธอเห็นอย่างที่ฉันเห็นใช่ไหมบีหนึ่ง
เอ้ย
เตีย
ฉันก็เห็นมันเซบาสเตียนเลยนะบีสอง
เอ้ยตัวละ
อ่า
โอ้โหคุณนิว
ตัวละ
โอ้
เมื่อไหร่เซบาสเตียน
คุณนิว
โอ้
จะออกมาตัวละ
มามามาตรงนี้ครับมาตรงนี้ครับ
โอ้
เอ้ย
เออ
เซบาสเตียนออกมางั้นเรา
เออ
ฟังดูน่าสนุกจังเลยนะ
ค้างที่ตลอดการ
เอ
เราจะค้างที่นี่แล้วประท้วง
อเซบาสเตียน เซบาสเตียนเซบาส
ประท้วงหน้าบ้าน
เห็นไหมล่ะ
ประท้วง
เตียนเซบาสเตียน
ประท้วง
คุณกี้อยู่ไหนอะ
เราก็ยืนอยู่ข้างๆเซบาสเตียนลานจอดรถอะค่ะนั่นแหละ
คุณกี้เราออกมาข้างนอกเนี่ย
ลานจอดรถมาตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะ
ไง
อ่าประท้วงประท้วง
อ๋อนั่นแหละเราเห็นนี่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยเราเห็นนี่คุงวนไปรอบๆ
ประท้วง
ไม่เห็นความแปลกของนิวคุงเลยเหรอ
โอ้ท่าบักท่าบักท่าบักของมาทวงคุณดิวพักเลยนะ
เห็นแล้วแหละเห็นนี่
ประท้วง
มีคุงยืนชูอะไร
โคตรบันเทิง
ประท้วง
ประท้วงอะไรอย่างนี้คุง
โอเค มาแล้วมาแล้วเซบาสเตียนมาแล้วเออ
ออกมาแล้วออกมาแล้วมันจะไปไหนมันมานี่
ไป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  โคตรเหมือนคนลุมประชาทัณฑ์
ออกไป
เอาไปเอาไปเซบาสเตียน
อ๋อยืนประท้วง
โคตร
โอ้
เซบาส
ม็อบ
ขอบใจมากนะ
เตียนมาจากห้อง
เออ
ม็อบ
บ้าตาย
ล่อเอาซะมืดเลยสลามแดงกูจะได้ไม่ได้บ้าเฮ้ย
ออดญาติ ออดญาติออดเย็นสุดๆ
เดี๋ยวนะคุณกิฟ
อ้าวเจออีเวนต์เฉย
อ่ะ
ไม่ตั้งในแค่นั้นนะ
เอ้า
อ้าวคุณเห็นเหรอ
นี่เซบาสเตียนนายกำลังทำอะไรอยู่อ่ะ
เห็นประท้วงอยู่
อ๋อฉันกำลังซ่อนรถอยู่อ่ะ
มาทวงอยู่
รถ chopper ที่ฉันกำลังทำมาใหม่ๆเลยนะเนี่ย
โอ้ยลืมกดลืมกดตอนปลากินเบ็ดสองรอบเลยแม่งเอ้ย
พอดี ฉันลองทำแบบว่าหัวโซล่า วี เอส รถดูอ่ะ
มันมันเป็นอะไรกับตัว
อ๋อหัวโซลาร์เวรถ
<laughs>
แต่ปรากฏว่าเขาไม่ตายอ่ะ
อ้าว
โชคดีมากเลยที่เขาไม่ตายเพราะถ้าเขาตายฉันคงต้องเสียค่าใช้จ่ายค่าประกันแน่เลยอ่ะ
โดเนท เอาไปแปะตรงนี้
ดูไม่ใช่ดูไม่ใช่แตงโมนะจะต้องเสียตังค์ซื้อเนี่ย
เอาละโอ้โหแต่บังเอิญว่าเขาขโมยหวยสามสิบล้านฉันไปเนี่ยยังไม่รู้จะเจอหรือเปล่า
มันมาเรื่องไหนบ้างเนี่ย
เนี่ย
แต่ฉันไม่รู้ว่าตกลงว่าเขายังไงกันแน่เขาเขาซื้อหวยหรือฉันทำหวยตกกันแน่
ตกลงคือไปเข้าคุกไหมไอ้ครู
ไม่ดูคือไอ้หวยแดก
อ๋อโดนหวยแดก
ไม่โดนหวยกินแล้วไม่ยอมรับความจริงทุเรศทุเรศ
อ๋ออย่างนี้เอง
มันหมดเป็นความผิดของคุณครู
เฮ้ย
และดีเค
ดีนะ โอเคเลย โอ้โหมีการให้มองแพมมองข้างบนด้วย
เว้ยเบ็ดตะขอนี่มันก็ยากเหลือเกินอยากจะเมื่อไหร่มันจะพังเนี่ย
อยากจะทุ้มเหรอเธอละอยากทุ้มด้วยโพเดียมเลยเหรอ
อยากให้พังเหรอ
ดื้อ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 
เบ็ดตะขอเกี่ยวนี่เหมือนจะช่วยแต่ไม่ทำให้แย่ขึ้น
อ่ะฮะ
มันช่วยอันไหนอะมีมีบางอันที่แต่ว่ามีผลบางอย่างมีมีอันหนึ่งที่
ไอ้ ไอ้ตะขอเกี่ยวที่มันเหมือนเป็นตะขอแบบแหลมๆมาคุณนิวไอ้อันนั้นอ่ะมัน
คือโซล่าโซล่ามีอันหนึ่งที่มันตกตกปลาเล็กง่ายกว่าเดิมแต่ตกปลาใหญ่ยากกว่าเดิมนะ
อ่ะ
มีด้วยเหรอฮะ
น่าแหละไอ้ตะขอเกี่ยวแอะ
มี นั่นแหละอันนั้นโซล่าน่าจะ กดอันนั้นไป
ประเด็นประเด็นคืออยากจะใช้ให้หมดก่อน
อ๋อ
เออ
อย่างนี้นี่เองโซล่าเราเข้าใจได้แล้ว
ให้ให้ให้คนอื่นก็ได้นะให้คุณกิ๊ฟก็ได้เนี่ยตอนนั้น
เออเออ
ไม่ทันแล้วน่าจะ
เออเออ
เอ
พังแล้วมั้ง
๋
น่าจะพังเลยเหรอ
ให้ตกปลา ง่ายๆนะ
เออ
ตัวร้ายคนใจร้ายขี้งก
ใช่ไอคนแย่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 ตูดตูด
อ้าวก็ไม่คิดจะตกปลากันนะให้ไปทำไม
สุดท้ายก็ตกปลาอยู่ดีป่าวะเผื่อแบบว่างๆไม่มีอะไรทำก็ต้องไปตกปลาอยู่ดี
ไอ้ตัวร้ายคนแย่ใจร้าย
เออ เออ ใช่ไอคนไม่มีจรรยาบรรณจิตใจหยาบกระด้าง
โอ้
อืม
ได้
เอาออกอันนี้แล้วก็
หอย
เออเออ
ปลูกต้นไม้ตรงนี้แล้วกัน
เออขุดไป ขุดไป
เออ
ของดีมีออร่าหน้าไม่หมอง
อ่ะ
เก็บ
สนามแดงนี่น่าจะไม่ไม่ได้อยู่ชั้นหนึ่งชั้นสองแน่เลยอยู่ชั้น
มันอยู่ลึกๆ
เรียบร้อย
ล่าง
เลย ชั้นแรกๆมันมีแต่สีเขียวไม่ใช่หรือฟ้า
นั่นลาวาปะ
ๆเออ ฉลาดเหมือนกันนี่หว่าโซละ
ตัวละเราปลูกเราปลูกเชอรี่หลังบ้านนายนะห้ามไปขุดออกล่ะ
ทำไมเป็นหลังบ้านตัว
เหมาะเป็นทำเกษตรกรรมแล้วโซละ
ดีใจเลยนะโซละ เกษตรกรรมหรือเปล่าเกษตรฆาตกรรมที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อน
เราไม่ได้บอกเกษตรกรรมเท่าไหร่ในพูเนี่ย
เฮ้ยเราเหมือนได้ยินคำนั้นนะ
อุ้ย
อื
เจอใครอีเวนต์อ้าว
อ
ฮือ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 
เราเจออาบิเกลกับหลุมศพแล้วก็ดาบ
อ๋อ
โอ้โห
อีเวนต์อีเวนต์เอ่อพ่อพ่อลูกทะเลาะกัน
ขำ
พอลูกทะเลาะกันเนี่ยนะ
มีขำ
เออเออ
สงสัยใช่ไหมที่ที่เพราะอะไรกันแน่งั้นเหรอเนี่ยจ๊ะสงสัยหรือเปล่า
เออ
ที่เพราะว่าที่ดีสุดในการอ๋อเป็นที่ส่วนตัว อืมมีแต่ผีกับผีกับตัวเองไง
อืม
คนอื่นไม่มีใครมา
มีแต่อะไรนะ
มีแต่ศพกับผีมีแต่ผีกับตัวเองไง
มีแต่ศพกับ
ศพกับผี
กี้เมื่อกี้เราได้ยินหอหีบว่ะ
ผี
โอ้
เดี๋ยวผีผีผี
เรานี่ตกใจเลย
ดุดันมากครับ
ฉันจะเป็นนักดาบอะอ่ะฮะ
เออ
เธอจะเป็นนักผจญ
ถ้าบอกสักวันฉันอยาก
ไงบ้าง
ภัย
เป็นยานซาโจรสลัดก็ยังพอว่านะ
ล่ะถ้าเกิดฉัน ฉันยังอ่อนแอกว่าที่จะสะบัดดาบได้
อือหือ
แต่เป็นโซโลกันด้วยเนี่ย
โซโลก็มา
ฉันป้องกันเก่งนะรู้เปล่าแต่สำรวจภูเขาในถ้ำ
อันนี้ใครอยู่ในถ้ำปะแล้วได้ยินเสียงอะไรแปลก
ฉันรู้อันตรายเกินไปที่จะไปได้
ผมผมผมอยู่ในถ้ำผมอยู่ในถ้ำ
เธอเคยใช้ดาบหรือเปล่าเนี่ยใช่หรือเปล่าใช่ นั่นเต้นมากเลยใช่แค่เพื่อป้องกันตัวนะใช่แต่มันอันตรายนะควรจะปลอดภัยควรจะอยู่ที่ปลอดภัยมากกว่า
ๆอืม
อืม ข้อแรก <laughs> ตื่นเต้นมากเลยกับการใช้ดาบ
ตื่นเต้นมากเลยใครได้
เลิศเวอร์เลิศเวอร์
ข้อสอง
เฮ้ย
อืม
นี่ไงตีตีตีเข้าไปตีเข้าไป
อาบิเกลพีแอมมาแล้ว
อืมพ่อมาแล้ว
ป๊าป๊า พอผมว่าจากต้นไม้เดี๋ยวนะอยู่พ่อก็มาได้พ่อแอบหลังต้นไม้ตลอดเวลาที่ผ่านมานี่ใช่ไหม
พอแหกอยู่ตลอดเวลาด้วยแหละ
จู่พ่อก็ว้ามาเฉยเลย
พ่อเป็น stalker
พ่อน่ากลัวมาก
อยากรู้ถ้าเกิดว่าเราตัดต้นไม้ทิ้งจะเกิดอะไรขึ้น
เออเนาะ
เอ
What are you doing in this game
อ พ่ออาจจะไอแบบ เอ็น พี ซี ยืนขี้อยู่ในนั้น
ทำบ้าที่กันแน่เนี่ย
เอบิเกลเป็นอะไรกับต้นไม้นักหนาก็ไม่รู้เนี่ย
หรือต้องรีบตัดให้ได้ <laughs>
คันละตัดแล้วไม่นางยังไปหลบฝนใต้ต้นตอตัดเลย
เออ
เออนอนแล้วดีกว่า
โคตรเวอร์เลยอันนั้นช็อตจริง
นี่ก็อดีตเอ้าพ่อตกใจพ่อทำท่าตกใจนี่คืออะไรไปถึงแล้วคุณ
<laughs>